เสร็จแล้วค่ะ เท่านี้เราก็ได้ทาร์ตไข่สูตรอร่อยแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับทาร์ตไข่สูตรทำง่าย แค่มีขนมปังแผ่น ไข่แล้วก็นม ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะตักให้ดูค่ะ โอ้โห ยังร้อนๆอยู่เลย น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากเตรียมทาร์ตไข่ก่อนนะคะ ไข่ไก่1ฟอง น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ความหวานตามชอบเลยนะคะ นมสดนะคะ 1ถ้วย นมจืดหรือนมหวานแล้วแต่ชอบเลยค่ะ แป้งข้าวโพด 1ช้อนโต๊ะ ใช้ส้อมคนให้ทุกอย่างเข้าเนื้อเข้ารสกันนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ไส้ทาร์ตไข่สูตรง่ายๆแล้วค่ะ ในส่วนของแป้งนะคะ เจ๊ปานจะใช้ขนมปังแผ่นแบบนี้ค่ะ นำขนมปังแผ่นมานวดนะคะ ใช้ไม้นวดแป้งแบบนี้ หรือว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆใช้จานชาม หรือว่าเป็น เขียงแบนๆแบบนี้ค่ะ ทับได้เลยนะคะ ให้ขนมปังเขาแบน แบบนี้เลยค่ะ ก็จะหาพิมพ์กลมๆแบบนี้ เจ๊ปานก็ได้ไอ้พวกกระป๋องปลาทูน่ากระป๋องที่ใช้หมดแล้ว เราก็เอาบริเวณด้านขอบเนี่ยนะคะ มาทำเป็นพิมพ์กลมได้ ก็เอามาวางในขนมปังแล้วก็ ตัดได้เลยค่ะ เอาขนมปังมาใส่ในถ้วยฟอยล์แบบนี้ค่ะ ทรงก็คล้ายๆทาร์ตที่เราทานเลยนะคะ เอามาวางแล้วก็ค่อยๆจับให้เป็นทรงถ้วยเลยค่ะ ค่อยๆอัดขนมปังเข้าไปในถ้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ขนมปังแทนพายที่เป็นแป้งแล้วนะคะ เสร็จแบบนี้แล้วเราก็จะเอาไข่ที่ได้เป็นทาร์ตนะคะ อันนี้ที่เราตีเอาไว้ ค่อยๆหยอดไส้ทาร์ตใส่ลงไปในขนมปังแบบนี้นะคะ ใส่ให้พอดีเลยค่ะ สัดส่วนที่เจ๊ปานให้ไว้ก็จะได้ทาร์ตประมาณ 4-5 ชิ้นนะคะ นำมาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ หรือจะเป็นเตาอบหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ เราก็ตั้งความร้อนอยู่ที่ 150 องศา ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทาร์ตไข่ที่น่าทานมากๆ สีน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทานกับชากาแฟนะคะ เสิร์ฟเด็กๆคุณหนูๆ หรือว่าจะต่อยอดทำขายยังได้เลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำขายได้เลยนะคะเนี่ย เด็กๆน่าจะชอบ ด้านในก็จะเป็นเนื้อทาร์ตไข่นุ่มๆข้างในแบบนี้นะคะ น่ากินมากเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก เนื้อ ขนมปังก็จะเป็นแป้งกรอบๆนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สูตรขนมปังทำทาร์ตไข่ง่ายๆ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จริงๆมันร้อนมากเลยค่ะ ถ่ายทำแบบร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะลองกัดขนมปังดู อร่อยมาก